ทุกคนคะวันนี้จะพาไปกินเมนูคั่วพริกเกลือออกใหม่ของร้าน MK มีหลายเมนูเลยนะคะ มีทั้งจานเดี่ยวแล้วก็แบบข้าวแล้วก็บะหมี่เลย วันนี้แพรสั่งมาทั้งหมูกรอบคั่วพริกเกลือ เป็ดย่างคั่วพริกเกลือแล้วก็เต้าหู้คั่วพริกเกลือค่ะ เป็ดย่างเนื้อหนังเน้นๆนะคะ กินคู่กับกระเทียมคั่วพริกเกลือคือเด็ดมาก ส่วนจานนี้นะคะ เป็นเมนูหมูกรอบคั่วพริกเกลือค่ะ ตัวพริกเกลือของเขานะคะ จะใส่กระเทียมกรอบๆมาให้ด้วยเข้ากันดีมากเลยค่ะแล้วที่ร้านนะคะเขามีเมนูจานเดียวด้วยเป็นบะหมี่เป็ดย่างคั่วพริกเกลือกับหมูกรอบคั่วพริกเกลือค่ะ อยากจะบอกว่าเมนูหมูกรอบคั่วพริกเกลือนะคะ พอกินคู่กับบะหมี่หยกนุ่มๆแล้วนะ อร่อยมากจ้า ตัวกระเทียมคั่วพริกเกลือของเขานะคะ รสชาติดีมากแนะนำให้ลองสั่งกันเลยค่ะทุกคน แต่ถ้าใครชอบกินข้าวนะคะ เขามีเมนูข้าวหน้าเป็ดย่างคั่วพริกเกลือกับหมูกรอบคั่วพริกเกลือด้วยค่ะ หลังจากที่ได้ลองทุกเมนูนะคะ สรุปได้ว่าอร่อยดีงามทุกเมนู แต่อยากให้เขาเพิ่มพริกกับกระเทียมมาให้เยอะกว่านี้อีกหน่อยพอรู้สึกว่าพริกกับกระเทียมที่เขาใส่มานะคะพอเอาไปคลุกกับข้าวกับบะหมี่นะมันเข้ากันดีมากแล้วมันก็กรอบมากค่ะ อร่อยแบบว่าต้องเก็บไว้กินอันสุดท้ายเลย รสชาติกรอบเข้มข้นเผ็ดแซ่บสะใจ ใครชอบเมนูคั่วพริกเกลือรีบไปตามกันเลยนะคะ เป็นเมนูพิเศษมีเฉพาะช่วงนี้จ้า